ดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ มาเจอกันกับแก้วอีกแล้วนะคะ
แม่งตั้งรอบสาม
<coughs> อ๋อไม่อยากพูดเยอะเลยหนูอาย รับชมเพื่อความบันเทิงนะคะทุกคน
แม่งเบาดับไอ้เหี้ยแม่งตั้งกูก็รอบจัดเลยปึ๊บโอ้โหน้ำมันแดกไป
บัก
เย็นกลับไป
คือเหมือนเปิดเขาตลอดเวลา
เออเย็นกลับไปพี่เอาลงเลย
ผมเคย
ไอ้เหี้ยแม่ง
ตั้งแก๊สเนี่ยแต่ก่อนน้ำมันแค่50 บาทก็เต็มถังแล้วไปเล่นดอน2 วันได้หมดเลย
48725 ได้อะไรรู้ไหมอันเนี้ยไม่ได้แต่ว่าได้ตรงนี้ค่ะ87จ้า106เสียดายอ่ะ
แอบมองว่าโผล่ไปสลับเปล่า
ยากยาก
ถังขยะ
ผมว่าปากคือ
291นี่
เดือนนี้ด้วย
อ่ะ <coughs> ใครไม่ได้ก็ ไม่รู้เหมือนกันนะครับ แก้วไม่อยากจะพูดเยอะนี่ไอ <coughs> ได้บอก
แต่ค่าเทอมเนี่ยต้องรอจากตั้งว่าจะเอามาแล้ว
มา รอบต่อไปเลย รอบต่อไปกันเลยนะคะ
เจ็ดอีก2 ปีได้สอบ
ตายก่อน
อีก4 ปี
ใส่เต้าไปเรื่อยไปก่อน
คือถ้าเจ็ดคนแล้วมึงสอบไม่ได้นะมึงปรับไปไม่ได้นะ อีก4 ปีนี่มึงสอบแล้ว
ไปตามใบนะหนูไม่พูดอะไรนะเพราะว่าเสียงไม่มี
ต้องใช้ power ก้อนสุดท้ายแล้ว
ไปหมดแล้วก็บอกแล้วไปหมดแล้วไง
ต้องดูคอนเนคชั่นสุดท้าย
แล้วแบบ
3 ดาวในใบเดียวพี่น้องไม่ต้องไปเยี่ยงยาก ไม่ต้องคิดอะไรให้มากมายเลยค่ะ ไปตามใบแค่นั้นค่ะ มาก็คือมาจบปิ้งปิ้งปิ้งนะ ยุงกัด
ยังไม่รวมยัง ผมรู้จักปรึกษารองเจ้าว่านะ ยังไม่รวมกับว่าตู้บริจาค คนมาส่งไปถึงส่งคนของเจ้าว่าที่กล้าที่เนตรคุณเอามาเลยไอ้เอามาเลยคนละกล่องไปวาง
40 43 47 10 14 17ค่ะ
เวลางานบุญอะไรเอามาวาง พอตกเย็นพอ คนมาเข้าวัดน้อยๆใช่ไหมหยิบเข้าไปปั๊บจะมีเอง
ขายเลย
จริงจังโอ้โหใจใจ
มีเป๊ปซี่ไหมคะ
40 43 47ใช่ไหมแต่ว่าเราจะเจาะแบบนี้นะคะทุกคน41เน้นอยู่แล้ว
เอาเลยนะ
กลาง
เอาที่สี่ประกอบ
ดู
ต่างของเขาว่า กินมันแก้ว
ดูตรงนี้โอ้
นี่
เอาเหรอ
ต้องมั่นใจแล้วมั่นใจ
มันก็ยาวเลย ผมเพิ่งกลับมาเมื่อกลางวันไม่ใช่ เอาแม่
เออ
อ๋อนี่เหรอ
ถ้าในตา ลูกตา ลูกตาเนี่ยมันดูยาก
เบิ้ลนะเบิ้ล
คือทำดวงตานะใช่ไหมล่ะ ฝั่งนี้ใช่ไหม
แล้วสองฝั่ง ดูยาก เพราะจังหวะที่เรา
เอากินครึ่งเดียวพอครับ
อ๋อ เป็นยังไง เด่น25 21 25 28 51 54 58
ไปก่อนเหรอ สวยหรอ เดิมเนี่ย
แก้วครับเอาลีโอ2 ขวด
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ นะคะ ประมาณนี้ไป149ค่ะ นี่149 941นี่นะทุกคน <coughs> ชอบตามไม่ชอบผ่านนะ เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อความบันเทิงนะจ๊ะ